ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ตั้งแต่ผมมาบ้านอันห้วยหีบนี่นานแล้วล่ะ ปีที่ 2 แล้วล่ะ นับเทื่อบ่คู่แล้วล่ะ แค่บางทีคุยก็เยี่ยวใส่คู่โหผู้แล้วล่ะ ขอบคุณพี่ปรีชา เล็กวิจิตรธาดาที่มอบเสื้อ บ่แม่นเสื้อซื้อขายนะ เพิ่นบอกว่า แล้วก็บ่ให้ถามราคา ราคานั้นมันบ่สู้น้ำใจดอกเพิ่นว่า แต่น้ำใจก็สู้ความสามัคคีของคนในหมู่บ้านบ่ได้ เพิ่นจะเห็นแนวนี้ มื้อนี้วันที่ 4 เอ้ย วันที่ 3 พฤศจิกายน 2566 คณะพี่น้องบ้านห้วยหีบ โดยการนำของท่านผู้ใหญ่อดิศักดิ์ เอามอบเสื้อสามารถให้ เอาใส่เลย ใส่เลย ฮ้อนเนี่ยกะยาดตั้งติเอาซะก่อน เสียงปรบมืออย่างหนาแน่น
โอ้ เสื้อสามารถ
แล้วก็อันไอ้สีทนเนาะ
พอดีเลยเนาะ
ไอ้สีทนก็ถามเบิ่งแล้ว เห็นอันลูกสาวกะบ่ใส่กะเอาไปให้ลูกสาวใส่ไปโรงเรียนเนาะ กันล่มกันหยังเนาะ แต่พ่อก็หน้าตาดีเนาะ ครับ ได้มีอยู่แล้ว เอาใส่เสื้อสามารถ เอาเสียงปรบมืออย่างหนาแน่น
พอแล้ว พอแล้วอาจารย์เลย
โอ้ย เผ็ด เผ็ดตำบักหุ่งกับปานนั้นสูตรปาก ฮูหา ฮูหาอยู่ โอ้ อันนี้ลุงหยังก็คือ
ลุงยงครับ
ลุงยง
ลุงยง สิริบุตร
ลุงยง อันนั้นลุงยูนเนาะ
ชลประทานนะ
ลุงยงนี่ก็เป็นจิตอาสาอยู่ชลประทาน แล้วก็มาซอยขุดคลองน้ำสารพัด เอาลุงยง สิถือเลขคู่คนเด้อ
โอ้ย
อันนี้อ้ายหยังก็คือ
อันนี้ อันนี้ครับ
อันนี้ อันนี้ อันอยู่ชลประทานนี่เนาะ เป็นผู้เฝ้าอ่างนี่เหรอวะ
ครับ
อันมานอนพี้อยู่บ่
นอนเพื่อน
เดี๋ยวมานอนเป็นหมู่ผมเด้อตอนแรกเด้อ ผมย้านผีนะ คืนนี้ผมจะนอนพี้นะ ผู้สาวก็เอามาโลด อ้าว เสียงปรบมืออย่างหนาแน่น อ่าง
โอ้ เจ้า
โอ้ย หลาย คือกันกับไก่น้อยเนี่ย กุ๊กกุ๊กกุ๊กเรามาโลด อ่ะ ลุงเคนเด้อจ้ะ ลุงเคน
ลุงเคนมาเลยครับ ลุงเคนมา มา มา
ลุงเคน ลุงเคน
โอ้ย ลุงเคนนี่
เมื่อเช้านี้ผมเห็นลุงเคนน่ะปั่นจักรยานนำหน้า
จิตอาสาได้น่ะ
ผมละว่า โย คือขวางทางแท้ว่ะ จิโกบ้านเลอว่ะ บัดนั้นทับกายเพิ่น เอ้า คือขัดผ้า โย อย่าไปโกนแล้วได้ ลงปั้นโหได้ว่ะ บัดแล้วบัดนำหลังมา เพิ่นว่า โอ้ มาพันอันนี้ละ เพิ่นว่า อ้าว ขอบคุณลุงเคนครับ โอ้ย เป็นอ้ายผมเด้อ คือหล่อผิดปกตินี่เนาะ
เออ เดี๋ยวเมย์เอาเดี๋ยวเสื้อมาเถอะ
ไอ้ลุง อ่ะ ครบหมดแล้วบอก ได้หมดกูคนแล้ว
เมโค ชุบเมโค
เออ จอด จอด จอด
รถมาน้ำหลัง
บ่ อันนี้อันกลุ่มไทเฮากะพากันหลายหัวคิดปัญญาเนาะ ไอ้จอดนี่ละกา แล้วก็ไปเฮ็ดงานหลายบ่อน ก็อันกว้างไกล ก็มาซอยกัน แนวใดก็อย่าดอก สุดท้ายมันก็มาสู้อยู่บ้านเจ้าของนี่แหละเนาะ
แม่นครับ ขอบคุณครับ
อบอุ่น บ้านอื่นเขาบ่ให้กินข้าวนำไหน แต่ว่าถ้าแม่นมื้อนี้นะ บ่ได้คณะนี้แหละ บ่ได้กินข้าว และเขาก็สิบ่ให้เฮากินข้าวอีกตลอดไป คือคณะแม่บ้าน คณะนนนี่และเพื่อน ขอเสียงปรบมือให้นนนี่ อันนี้นะให้เซอร์ไปคุยผู้บ่าวเด้อ